นี้ก็สูงวัยอย่าง happy แล้วล่ะครับ
ใต้สันติสุข ไม่ว่าเราจะเป็นคนภาคไหน ศาสนาใด เราก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข สนับสนุนความสงบในจังหวัดชายแดนใต้ โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 จันทบุรี กรมประชาสัมพันธ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการใต้สันติสุขค่ะ พบกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 15:30 น.ถึง 16 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตราด FM 92.75 MHz ค่ะ เช่นเคยค่ะ วันนี้พบกับดิฉันสุริยาพรสิงห์พันธ์นะคะ ที่จะนำเรื่องราวของพี่น้องชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้นะเป็นการนำเสนอข่าวสารต่างๆนะคะ รวมถึงกิจกรรม การนำเสนอวิถีชีวิตความเป็นอยู่วัฒนธรรมประเพณี รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของกลุ่ม BRN กันบ้างนะคะ ซึ่งกลุ่ม BRN เนี่ยก็หลายๆท่านก็อาจจะเคยได้ยินนะคะสำหรับกลุ่ม BRN ที่เป็นขบวนการแบ่งแยกดินแดนที่มีบทบาทสำคัญนะคะในการก่อความ ไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยนะไม่ว่าจะเป็นที่ปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็จะมีเป้าหมายเนี่ยเพื่อเป็นการเรียกร้องเอกราชหรือว่าการปกครองตนเองในพื้นที่ดังกล่าว ในปัจจุบันนี้นะคะกลุ่ม BRN ก็มีบทบาทสำคัญนะคะในการสร้างความสงบไม่สงบนะคะในพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะคะซึ่งเขาก็จะใช้ ในการก่อเหตุความรุนแรงนะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการวางระเบิดการยิงโจมตีนะคะรวมถึงการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะซึ่งทางรัฐบาลไทยเนี่ยก็ พยายามที่จะใช้วิธีการเจรจาโดยสันติภาพเพื่อลดความรุนแรงแล้วก็หาทางออกกับการเมืองกลุ่มนี้ค่ะ ด้วยสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็ยังมีความซับซ้อนนะคะแล้วก็มีความท้าทายแม้ว่าทางรัฐบาลนะคะหรือว่าภาครัฐต่างๆเนี่ยมีความพยายามที่จะเจรจาแล้วก็หาทางออกอย่างสันติวิธี แต่จะเห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะก็ยังทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะทั้งภาครัฐภาคประชาชน รวมถึงประชาสังคมนะคะในการที่จะร่วมกันสร้างสันติสุขหรือสันติภาพอย่างยั่งยืนค่ะ
แม่ครับ วันนี้ครูเล่าให้ฟังว่าที่จังหวัดชายแดนใต้
อืม
มีที่สวยๆเยอะเลยนะครับ แต่ผมก็เคยได้ยินมาว่าที่จังหวัดชายแดนใต้ อันตรายมากๆ มันจริงไหมครับแม่
มันก็จริงอยู่นะเราอาจจะได้ยินข่าวไม่ดีของจังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหมแต่แม่จะบอกลูกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดชายแดนภาคใต้อะยังมีสถานที่สวยงามอีกเยอะแล้วเขาก็มีเสน่ห์ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไป
มีที่ไหนบ้างครับแม่
ก็อย่างมัสยิดกรือเซในปัตตานีนะลูกก็ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามแต่ถ้าลูกชอบแบบแนวธรรมชาตินะทะเลหมอกไอยเวงในเบตงจังหวัดยะลาเนี่ยก็สวยงามมากๆเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยนะลูกแล้วเขาก็มีอาหารอร่อยๆนะอย่างข้าวยำปักใต้มีโรตีแกงพูดแล้วแม่ก็หิวเลยอ่ะ
โอ้โห ฟังแล้วอยากไปเลยครับแม่ แล้วคนที่นั่นใจดีไหมครับ
ใจดีสิลูก เพราะเขามีวัฒนธรรมการต้อนรับที่อบอุ่นนะ นอกจากมีอาหารอร่อยสถานที่ท่องเที่ยวก็สวยงามชายแดนใต้เนี่ยยังมีอะไรที่น่าสนใจเยอะเลยแล้วปิดเทอมเนี่ยเดี๋ยวแม่จะพาลูกไปเที่ยวดีไหม
ไว้ปิดเทอมใหญ่ เราวางแผนไปเที่ยวจังหวัดชายแดนใต้กันไหมครับแม่
ได้สิจ้ะลูก
เย้
ช่วงชายแดนใต้วันนี้
ค่ะชายแดนใต้วันนี้นะคะที่เรากำลังพูดถึงในเรื่องของกลุ่ม BRN นะคะ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมกลุ่ม BRN เนี่ยถึงเป็นขบวนการติดอาวุธแบ่งแยกดินแดนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยที่ก่อเหตุรุนแรงได้ไม่หยุดนะคะแล้วก็ไม่สนใจในเรื่องของผลกระทบต่างๆที่จะตามมาโดยเฉพาะเรื่องของการสูญเสียมวลชนนะคะทั้งที่การก่อเหตุในหลายๆครั้งของพวกเขาเนี่ยก็มีผลกระทบกับประชาชนผู้บริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กนะคะทั้งผู้หญิง คนท้องก็ไม่เว้นนะคะครูนักเรียนหรือแม้แต่พระเณรก็ถือเป็นการสวนทางทฤษฎีสงครามแย่งชิงมวลชนซึ่งเป็นแนวทางการต่อสู้ของกลุ่มขบวนการที่ไม่ใช่รัฐอย่างชัดแจ้งค่ะ ศาสตราจารย์กิตติคุณดร.สุรชาติบำรุงสุขนะคะท่านก็เป็นนักวิชาการด้านความมั่นคงชื่อดังท่านก็ได้เขียนบทความแล้วก็อธิบายกับเรื่องนี้ไว้นะคะว่าพฤติกรรมของ BRN นี้นะคะเป็นความเหิมเกริมในภาคใต้ ซึ่งนั่นก็คือความเหิมเกริมของ BRN นั่นเอง โดยท่านอาจารย์ก็ได้ถอดรหัสนะคะว่า เหตุผลต่างๆนะก็มาจาก4ปัจจัยที่ไปเกื้อหนุนกับ BRN จนทำให้ก่อเหตุได้อย่างเสรีแล้วก็ไม่สนใจกับผลกระทบใดๆสถานการณ์ความรุนแรงจากการก่อเหตุร้ายของกลุ่ม BRN อย่างต่อเนื่องก็ไม่ได้สะท้อนอะไรมากไปกับความเหิมเกริมนะคะของขบวนการติดอาวุธที่ยังแอบอิงนะคะแล้วก็ ยังยึดติดในเรื่องของศาสนาและชาติพันธุ์แล้วก็ดูแล้วเนี่ยจะมีความทวี ผลเสียมากยิ่งขึ้นนะคะจนอยากจะขอตั้งข้อสังเกตถึงปัจจัยต่างๆนะที่ถือว่าเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้บรรดาผู้ก่อเหตุเหล่านี้ไปปฏิบัติการได้แบบที่ไม่ต้องคิดถึงผลเสียทางการเมืองเลยนะคะ ซึ่งเมื่อพิจารณาจำแนกปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบสำคัญนะคะของความเหิมเกริมของ BRN แล้วเนี่ยก็จะเห็นปัญหาพื้นฐานของสงครามในภาคใต้ของไทยไว้ดังนี้นะคะ 1 ค่ะปัจจัยสงครามกองโจร หากจะพิจารณาถึงสถานภาพสงครามในภาคใต้แล้วนะก็จะเห็นได้นะว่ากลุ่ม BRN เนี่ยใช้ปฏิบัติการแบบกองโจรซึ่งเป็นเครื่องมือในการสร้างอำนาจของทหารของฝ่ายตนก็จะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการรบแบบกองโจรด้วยการก่อการร้ายและการเข้าตีแบบโฉบฉวยก็จะทำให้เจ้าหน้าที่รัฐนะติดตามจับกุมได้ยากอีกทั้งก็ไม่ใช่สงครามที่ปรากฏเป็นรูปที่ชัดเจนค่ะอีกหนึ่งองค์ประกอบนะคะนั่นก็คือความชำนาญภูมิประเทศในการหลบหนีก็เป็นหัวใจหลักนะคะในสงครามนอกแบบประการหนึ่ง ที่ประกอบกับการเงื่อนไขในพื้นที่ที่มีความเป็นชนบทแล้วก็ป่าเขาซึ่งสามารถใช้เป็นเส้นทางการเข้าตีที่ดีแล้วก็เป็นเส้นทางการหลบหนีที่ง่ายด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็เป็นการสนับสนุนของมวลชนในท้องถิ่นที่เป็นปัจจัยสำคัญนะคะเพราะว่าสงครามกองโจรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือว่าในชนบทก็จะดำเนินไปไม่ได้หากปราศจากความสนับสนุนของมวลชนนะคะซึ่งผลสืบเนื่องนะไม่ว่าจะเป็นสมาชิก BRN นะกระทำการชั่วร้ายอย่างไรก็มักจะรอดพ้นจากการถูกจับกุมได้เสมอ หรือก็ที่เคยมีนักวิชาการต่างประเทศก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าทหารไทยเนี่ยรบกับผีในภาคใต้เพราะว่าเขาอาศัยความชำนาญในพื้นที่แล้วก็อาศัยมวลชนที่คอยให้ความช่วยเหลือในการหลบหนีค่ะ อีกหนึ่งองค์ประกอบนะคะนั่นก็คือปัจจัยสงครามแนวร่วมค่ะงานแนวร่วมก็เป็นพื้นฐานของสงครามก่อความไม่สงบนะคะถ้าไม่มีแนวร่วมแล้วเนี่ยขบวนการติดอาวุธก็จะขยายออกไปไม่ได้ดังนั้น BRN นะคะก็จึงสร้างแนวร่วมใน3ส่วนหลักนะคะนั่นก็คือแนวร่วมองค์กรการเมืองนะคะก็ต้องยอมรับค่ะว่า BRN เนี่ยประสบความสำเร็จมากกว่าพรรคคอมมิวนิสต์ในไทยในการขยายงานแนวร่วมกับองค์กรในภาคการเมือง ก็จะทำให้ข้อเรียกร้องแล้วก็การโฆษณาชวนเชื่อในการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยถูกนำมาเสนอในรัฐสภาของไทย หรือมีการกล่าวยกย่องเชิดชูสมาชิก BRN ที่ เข่นฆ่าคนเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็กลับถูกให้เป็นวีรบุรุษในรัฐสภาผ่านพรรคการเมืองบางพรรคโดยไม่สนเสียงค้านนะคะ แนวร่วมองค์กรภาคประชาสังคมนะคะองค์กรนี้ก็มีทัศนคติเชิงลบกับรัฐแล้วก็มองฝ่ายต่อต้านด้วยการยกย่องจึงพร้อมที่จะสร้างทฤษฎีหรือว่าวาทกรรมในการแก้ตัวให้กับการก่อการร้ายอยู่เสมอค่ะ แนวร่วมสื่อนะคะปัจจัยสื่อก็เป็นประเด็นที่น่ากังวลนะคะเพราะว่าสื่อเนี่ยก็เป็นการสร้างอิทธิพลทางความคิดให้กับคนในสังคมได้มากสื่อหลายส่วนเนี่ยรับวาทกรรมแล้วก็เรื่องเล่าของการแบ่งแยกดินแดนจนสื่อบางส่วนเนี่ยก็กลายเป็นกระบอกเสียงแล้วก็การแบ่งแยกดินแดนเนี่ยเป็นไปอย่างน่าตกใจนะคะหรือแม้กระทั่งมีทีวีบางช่องหรือว่านักข่าวบางสำนักเนี่ยออกมา ปกป้องโจรก็มีนะคะผลสืบเนื่องก็มาจากสมาชิก BRN เนี่ยได้กระทำอย่างไรก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนหรือว่าองค์กรเนี่ยมาให้ปกป้องอยู่เสมอเสมือนว่า BRN เนี่ยทำอะไรก็ไม่ผิดนะคะเพราะรัฐเท่านั้นที่ผิดอันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขานะคะ เพราะฉะนั้นค่ะพวกแนวร่วมนี้ก็พร้อมที่จะเชิดชูวีรกรรมของโจรได้เสมอนั่นเองนะคะมาดูปัจจัยแนวหลังสงครามนะการทำสงครามต่อต้านรัฐก็จะดำเนินการโดยไม่มีแนวหลังให้เป็นที่หลบภัย การที่มีฐานที่มั่นคงปลอดภัย ในแนวหลังนะคะก็เป็นเสมือนฐานที่มั่นคงสำหรับการหลบภัยจากการติดตามการจับกุมของรัฐไทยค่ะการได้รับการสนับสนุนทางการเงินนะคะการต่อต้านรัฐก็จะไปต่อไม่ได้เลยโดยไม่มีเงินสนับสนุน การสนับสนุนทางการเงินนะคะก็ได้จากการโฆษณาชวนเชื่อในรูปแบบต่างๆนะก็เป็นประเด็นสำคัญ จึงไม่มีการก่อการร้ายนะการก่อความไม่สงบที่ใดในโลกที่จะดำเนินการไปได้โดยปราศจากการสนับสนุนทางการเงินค่ะ การได้รับฝึกจากภายนอกนะคะซึ่งแนวหลังนอกจากจะเป็นที่พักพิงแล้วก็ยังเป็นพื้นที่สำคัญที่ใช้ในการฝึกอาวุธด้วยนะคะพื้นที่นี้ก็มักจะอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านที่มีแนวพรมแดนติดต่อกันก็จะมีความสะดวกในเรื่องของการข้ามพรมแดนมาปฏิบัติการในประเทศเป้าหมาย ผลสืบเนื่องนั่นก็คือสมาชิก BRN เนี่ยมีสถานที่ที่พักนะเป็นเหมือนในที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขานะคะเพราะว่าอำนาจรัฐเนี่ยอาจจะเอื้อมเข้าไปไม่ถึงนั่นเองนะคะ ปัจจัยเสริมพลังสงครามค่ะนอกเหนือจากธรรมชาติสงครามแล้วนะคะแนวร่วมแล้วก็แนวหลังสงครามก็ยังมีปัจจัยที่เป็นพลังเสริม ในการสร้างกระบวนการต่อต้านรัฐได้อีกนะคะอย่างเช่น การขยายการบ่มเพาะ ซึ่งขบวนการนี้ก็ดำเนินไปด้วยการประกอบการสร้างประวัติศาสตร์ หรือว่าเป็นเรื่องเล่าแล้วก็วาทกรรมนะคะ เป็นการสร้างความเชื่อในเรื่องของการถูกกดขี่นะคะ แล้วก็การถูกปราบปรามเพื่อให้เกิดอารมณ์ร่วมในการต่อต้านรัฐนั่นเองนะคะ การขยายมวลชนค่ะ ก็เป็นการบ่มเพาะที่เกิดขึ้นในพื้นที่เป้าหมายนะคะ ก็มุ่งที่จะสร้างแล้วก็ขยายมวลชนเพื่อสนับสนุนการทำสงครามต่อต้านรัฐ เพราะว่าถ้าไม่บ่มเพาะความรุนแรงก็จะสร้างเมล็ดพันธุ์ความรุนแรงต่อไปไม่ได้ การขยายกองกำลังนะคะ เมื่อกระบวนการบ่มเพาะเริ่มทำงานได้จริงแล้วก็จะทำให้เกิดการขยายจำนวนกองกำลังนะคะ เพราะว่ากองกำลังเนี่ยก็ถูกสร้างจากการปลุกระดมผ่านกระบวนการบ่มเพาะเพราะความรุนแรงนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็น ปัจจัยนะสำหรับ ทำให้เกิดการหนุนหลังในของเรื่องของกลุ่ม BRN นะคะ เพราะฉะนั้นด้วยสถานการณ์ที่ยังมีความซับซ้อนแล้วก็ยังเกิดเหตุรุนแรงอยู่เป็นประจำนะคะ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆนะคะ ในการที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ สร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับช่วงชวนชมชายแดนใต้ค่ะ
สามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน หนองจิกปัตตานี สุไหงโกลกนราธิวาส เบตงยะลา สามเมืองหลักที่รัฐบาลเลือกให้เป็นเมืองต้นแบบ เพื่อพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจเฉพาะ และกระตุ้นการลงทุนยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ดำเนินการภายใต้การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยประโยชน์ที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะได้รับก็คือ เกิดการจ้างงานในพื้นที่ ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ลดลง นำไปสู่ความสันติสุขอย่างยั่งยืน
ช่วง ชวนชมชายแดนใต้
ช่วงชวนชมชายแดนใต้นะวันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับน้ำตกปาโจนะคะ น้ำตกปาโจก็เป็นภาษามาลายูนะคะว่าปาโจเนี่ยก็จะมีความหมายว่าน้ำตกนะคะ น้ำตกปาโจก็จะตั้งอยู่ที่บ้านปาโจอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสค่ะ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ของพื้นป่าบูโดที่เขาบอกว่ามีน้ำไหลตลอดปีนะ มีน้ำตกทั้งหมด 7 ชั้นนะคะ ชั้นแรกเนี่ยจะมีขนาดใหญ่แล้วก็สวยที่สุดสายน้ำไหลตกจากลานผาหินกว้างนะคะ มีความสูงประมาณ 60 เมตร ก็จะลงสู่แอ่งน้ำใหญ่ในช่วงของฤดูฝน น้ำตกบาโจเนี่ยจะมีความงดงามด้วยปริมาณน้ำมหาศาลนะคะและด้วยสภาพป่าบริเวณนั้นก็จะเป็นป่าดิบชื้นที่สมบูรณ์นะคะมีทางขึ้นไปสู่ต้นน้ำเป็นชั้นๆก็นับได้ว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนะคะแล้วก็เป็นสถานที่อีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงามแห่งหนึ่งของภาคใต้เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสค่ะรวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะประเภทอุทยานป่าเขาในช่วงฤดูฝนน้ำตกบาโจเนี่ยเขาบอกว่าจะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะด้วยสภาพป่าแล้วก็ป่าดิบชื้นที่สมบูรณ์พร้อมด้วยมีพันไม้อีกหลากหลายชนิดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะก็หน้าร้อนแบบนี้นะคะสถานที่ท่องเที่ยวที่นอกจากทะเลแล้วนะคะน้ำตกเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับความนิยมนะคะเพราะว่าจะได้รับความเย็นนะคะแล้วก็ด้วยความชุ่มชื้นของความอุดมของป่าไม้เนี่ยก็ถือว่าน้ำตกก็ถือว่าเป็น ได้รับความนิยมนะในสำหรับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะท่องเที่ยวนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะท่านใดที่ได้ไปท่องเที่ยวที่จังหวัดนราธิวาสนะคะก็แวะกันไปได้นะสำหรับน้ำตกป่าโจค่ะ
สันติสุขคือความสงบสุขอย่างถาวรที่ทุกคนปรารถนาให้เกิดขึ้นในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
แม้จะมีความแตกต่างด้านเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม การศึกษา อาชีพ และความเป็นอยู่
บนพื้นฐานของสังคมพหุวัฒนธรรม แต่เราไม่แตกแยก
วันนี้ทุกคนกำลังรอคอยด้วยความหวัง ต่างก็ปรารถนาให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ4อำเภอของจังหวัดสงขลาได้กลับมามีวิถีชีวิตอย่างสงบสุขเหมือนเดิม บนวิถีชีวิตที่ยึดหลักของกฎหมายเคารพในสิทธิมนุษยชน อยู่ร่วมกันภายใต้ปรัชญาพระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา และนโยบายสานใจสู่สันติของรัฐบาล
ช่วง ของดีชายแดนใต้
ช่วงของดีชายแดนใต้นะคะวันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับพร้าปัตตานีนะคะหรือว่าชาวบ้านเนี่ยจะเรียกกันว่าพร้ามารายูค่ะซึ่งพร้าปัตตานีเนี่ยเขาจะเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเลยนะคะที่มีชื่อเสียงของจังหวัดปัตตานีค่ะโดยเฉพาะในเขตบ้านบือแนระแงนะคะอำเภอสายบุรีซึ่งเป็นแหล่งผลิตหลักของพร้าเหล่านี้มาอย่างยาวนานค่ะ โดยลักษณะเด่นนะคะของพร้าปัตตานีเนี่ยเขาบอกว่าใบพร้าก็จะทำจากเหล็กกล้า ผ่านการตีด้วยมือแบบดั้งเดิมนะก็จะทำให้พร้าปัตตานีเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็มีความคมมากๆนะคะ ส่วนของด้ามจับค่ะก็จะทำมาจากไม้เนื้อแข็งนะคะอย่างเขาจะใช้ไม้พยุงไม้ประดู่นะคะหรือว่าไม้แก่นมะขามซึ่งบางด้ามเนี่ยเขาจะมีการแกะสลักด้วยลวดลายที่สวยงามด้วยนะคะฝักพร้าค่ะทำจากไม้หรือว่าโลหะนะบางครั้งก็อาจจะประดับไปด้วยลวดลายศิลปะของอิสลามค่ะ ลักษณะใบมีดนะคะก็จะมีความโค้งเล็กน้อยคล้ายๆกับมีดมาลายูนะคะก็นำไปใช้ได้ทั้งในงานเกษตรงานตัดไม้รวมถึงงานช่างทั่วไปค่ะการใช้งานก็จะนำไปใช้ในงานฟาร์มนะคะในการตัดไม้การกรีดยางหรือจะนำไปเป็นเครื่องมืออเนกประสงค์ของชาวบ้านค่ะโดยบางเล่มนะคะพร้าปัตตานีเนี่ยก็จะนำไปเป็นพระประดับหรือว่าของที่ระลึกได้ด้วยนะด้วยการออกแบบพิเศษนะคะแล้วก็ใช้ฝีมือที่ประณีตเนี่ยก็สามารถนำไปเป็นของที่ระลึกหรือว่านำไปประดับได้ด้วยนะคะแหล่งผลิตที่มีชื่อเสียงนะคะก็ที่บ้านบือแนระแงตำบลเตราะบอนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะก็เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีการสืบทอดภูมิปัญญาการตีพร้ามาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็ได้การรับรองนะคะจาก OTOP 5 ดาวด้วยนะคะท่านใดก็ สนใจก็ไปซื้อฝากเป็นของขวัญเป็นของฝากได้นะหรือจะนำไปประดับไว้ก็ได้นะคะสำหรับพร้าปัตตานีค่ะละค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการใต้สันติสุขนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะขอขอบคุณทุกๆการรับฟังค่ะดิฉันสุริยพรสิงห์พันธ์นะคะขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
พาดวงใจ